แบบ
รอยลึกเหรอ
อืมมันเป็น เอ่อไม่รู้เอ้ยเคยเคยถอนฟันปะ เคยถอนฟันปะ ไม่เคยใช่ปะอาจจะเป็นโครงหน้าเขาก็ได้แต่ตรงเนี้ย จริงๆมันเป็นตำแหน่งเดียวกับร่องแก้มกับแผลเป็นแต่ว่ามันมีสองอย่างด้วยกันก็เลยไม่แน่ใจว่า
อืม
หลุมจากนี้จากไหน
ไม่จะบอกว่าเนี่ยหน้าเรียบขึ้นเนาะอันเนี้ย
ใช่เรียบเรียบขึ้นเรียบขึ้น
เพราะว่าปกติหลุมเขาจะลึกกว่านี้
หันซ้ายนะครับฆ่าเชื้อเรียบร้อยนะ
อันนี้เราจะทำการรักษาหลุมสิว ถูกไหม
ถูกต้องครับ
ซึ่งแม็กอะมีหลุมสิวเหมือนพระจันทร์
แต่ว่าที่ต่างคือเราจะใช้ สเต็มเซลล์กับ growth factor ด้วยอันนี้ที่แตกต่างมันทำให้
อ๋อ
มันทำให้ เขาเรียกว่า
จะไม่เหมือนที่อื่น
ใช่เขาเขาเรียกว่ามันเป็นตัวเสริมทำให้การซ่อมแซมของผิวเนี่ยมัน มันทำได้ในอายุเกินสามสิบ
สวัสดีพี่แบงค์และพี่เอนะจ๊ะตอนนี้พา
นี่ไลฟ์อยู่เหรอเฮ้ยจริงดิ
พาผัวมาทำหล่อ
ไลฟ์อีกแล้วเหรอ
ใช่ อันนี้พี่แบงค์อะคงเห็นเคยเห็นหน้าแม็กเนาะหน้าแม็กอะหลุมสิวเยอะตอนนี้หมอทำการ
ไลฟ์อีกแล้วเหรอครับ
เหมือนกลิ้งกิ้งป่ะเนี้ย
อันนี้อย่างอย่างอันนี้เป็นลงรอบแรกลงวิตามินเดี๋ยวรอบสองลง
อ๋อนี่ยังเหรอ
growth factor เดี๋ยวจะให้ดู
โอ้โห
รอบแรกอันนี้รอบแรก เออของแม็กก็เก็บไว้ดูเองนะจะได้รู้ว่าทำอะไรไปบ้าง
ใช่
ไม่เคยไม่เคยถ่ายไง
เพราะวันนั้นขวัญเห็นแล้วบอกว่า ก็มิดมิดเข็มอะ
ใช่ใช่
ขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะคะเมื่อกี้ใครกดมา อันนี้เป็นการลงวิตามินก่อน
ใช่รอบแรกครับรอบแรก
เพื่อ
อ่าอันนี้ก็เป็นอาหารผิวก่อนเนาะมันยังไม่ใช่แบบตัวซ่อมนะครับ
อ๋อ
เป็นตัว อ่าเป็นตัว ว่าเหมือนเป็นอะไรอ่ะเป็นอาหารแล้วกันนะอาหารแล้วกัน
นี่เราอยู่กับหมอไก่หน้าเด็ก หน้าเด็กกว่าแม็กมาก
นี่ครับ เมื่อกี้เพิ่งเตะบอลกับแม็กมาด้วยนะ
เออ
อาบน้ำมาแล้วเรียบร้อย นะฮะ แต่เมื่อกี้แม็กรีบมากเลยนะ
ต้องมารับเมียก่อนไงคะ
เราเราก็แบบชิวๆชิวๆค่อยตามออกมา
ต้องมารับเมียไงคะก็ต้องรีบมาทำหน้า
แต่ดีไม่นะซีคอนเนี่ยไม่งั้นป่านนี้แบบ โอ้โหเหงือกแห้งอ่ะใช่ป่ะ
เออเพราะว่ามีสามสาขานะคะที่ พอสคลินิก ตอนนี้อยู่ที่สาทรสิบเอ็ดและมีซีคอนและก็ศาลายา
เนี่ยรอบนี้ รอบนี้จะขอเน้นด้านล่างเนี่ยขวัญของดูเนาะอาจจะมีแบบมีเลือดบ้างเล็กน้อย
เออทำไม